โหพี่เปรมสุขคะยังไงดีคะตลาดหุ้นไทยเราจะไปทิศทางไหนดีคะหลังจากคุณพิธาโหวตรอบแรกไปแล้ว
อ๋อจะไปในทิศทางไหน อ่าได้ครับผมก็จริงๆเอาตัวในภาพใหญ่ๆก่อนนะครับภาพใหญ่อ่านับตั้งแต่ตรงที่ขึ้นไปทำ
ค่ะ
high ตาม frame ที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้ก็ตีซะขึ้นไปเกือบๆ พันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นการเรียกว่าซึมลงมาต่อเนื่องนะครับก็คงหลากหลายปัจจัยแหละผมไม่ใช่สักการเมืองซะอย่างเดียวนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่มีการดีดตัว high ก็ยังเตี้ยลงมาเรื่อยๆภาพหลังสุดก็ลงมาจากความคลุมเครือใช้คำว่าความคลุมเครือในเรื่องของการเมืองนี่ก็เป็นตัวกดดันนะครับแล้วเราก็เห็นโลต่ำสุดเลยอ่ะในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันลงไปสักหนึ่งสี่หกหนึ่งเอากลมๆสัก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ แล้วกันจะได้จำง่ายขึ้นแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พยายาม rebound กลับขึ้นมาชุดในการ rebound ก็ไปได้แค่
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับงั้นถ้ามองคู่นี้เนี่ย high กับ low ระยะสั้นนะครับที่มันสร้างอยู่ก็คือจุดต่ำ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ แล้วก็ high อยู่ตรง หนึ่งห้าสองศูนย์ ทั้งคู่นี้เป็นตัวที่มีนัยยะอยู่นะครับว่าเออถ้ามันทำ low ใหม่สัญญาณก็ยังดูดูเรียกว่าเป็นการที่เรียกว่ากดดันให้ภาพถอยลงไปต่อเนื่องได้อีกนะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
ในความรู้สึกของผมนะผมยังคิดว่าภาพของตลาดยังน่าจะเป็น range ประมาณนั้นนะคือการดีดตัวยังไม่น่าที่จะพลิกเป็นสัญญาณการเปลี่ยนทิศทางขึ้นไปน่าจะเป็นการถอยแล้วก็ย่อลงมาอย่างน้อยๆแถวฐาน
อืม
low เก่าหรือถ้าตีเป็นแบบ slope high high low low เป็น channel เนี่ยมันเป็น channel ที่เรียกว่ากดตัวลงนะครับจนกว่าจะเห็นภาพสัญญาณที่มีการพลิกตัวกลับขึ้นไปงั้นดูตอนนี้ในตัวทิศทางหลักตัดเรื่องการเมืองออกไปก่อนเอาภาพเทรนใหญ่ของตัวเทคนิคเนี่ยสัญญาณยังเป็นการถอยลงมานะครับภาพที่เห็นอยู่ในช่วงตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึง
ค่ะ
week นี้ก็คือพยายามแกว่งตัวอยู่แถวๆเนี้ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อย พยายามตื้อๆเลี้ยงๆอยู่แถวโซนแนวรับระยะสั้นบริเวณตรงนี้อยู่นะครับงั้นถ้าจะเอาจากภาพตรงนี้เป็นเกณฑ์ก็ตลาดเอามาคุยเรื่องการเมืองมาลิงก์ด้วยแล้วกันนะครับก็ก่อนหน้านี้ทุกคนก็มองมองประเด็นเรื่องของเมื่อวานที่คุณพิธาอาจจะโหวตไม่ผ่านเนี่ยผมว่าอยู่อยู่อยู่ในความรู้สึกของหลายๆมุมมองแล้วแหละที่คิดว่าเออมันเป็นไปได้สูงนะครับที่ในรอบแรกนี่จะไม่ผ่านแต่ตัวเลขนะอันนี้ก็ต้องมานั่งเกลี่ยกันเรื่องของตัวเลขแหละว่าเป็นยังไงแล้วก็ตัวกดดันที่ที่ตอนนี้คนยังกังวลกันอยู่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของอ่าถ้ามันเป็นออกมาในรูปแบบนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวนอกสภาว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวกดดันก็เลยทำให้ยังเชื่อว่าภาพของตลาดยังไม่น่าที่จะเลือกทางใดทางหนึ่งอย่างชัดเจนนะ
ค่ะ อืม
บางคนอาจจะบอกว่าทุกอย่างมันก็หลังจากนี้น่าจะวีคหน้าเคลียร์กันได้จบมีการเซตการเมืองอาจจะเป็นการตั้งขั้วใหม่และตลาดน่าจะดีขึ้นอันนั้นคือก็ต้องมองว่าคุณกำลังจะตัดว่ามันจะไม่มีเรื่องเรื่องของนอกสภาเข้ามาเกี่ยวนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่ายังคิดว่ายังมีอยู่เนี่ยผมยังเชื่อว่าตลาดน่าจะยังผันผวนนะงั้นแนวตอนนี้เอาภาพตามภาพแล้วกันก็เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกัน
ค่ะ อืม
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นไฮระยะสั้นที่ขวางอยู่งั้นถ้าถีบตัวยังไม่ผ่านขึ้นไปเนี่ยผมก็ยังมองดีดสั้นเพื่อถอยอยู่นะครับแล้วก็ยังให้น้ำหนักว่ายังไม่น่าจะผ่านนะในความเห็นผมนะส่วนการดีดตัวขึ้นมาตอนนี้โลหรือว่าจุดต่ำเนี่ยสองจุดหลังสุดมันดูยกขึ้นนะครับโลที่เราคุยตอนต้น
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ก็จะมีโลสั้นๆอยู่สักประมาณ
อืม
หนึ่งสี่เจ็ดห้า ที่เป็นฐานของในในในวีคที่ผ่านมานะครับงั้นถ้าดูตอนนี้ก็จะมี หนึ่งพันสี่ สี่เจ็ดห้า ถ้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งสี่เจ็ดห้า แล้วมีการยกตัวเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ขึ้นไป มันก็จะเข้าเกณฑ์ว่าเออเริ่มมีสัญญาณกลับตัวระยะสั้นทำยกโลยกไฮขึ้นนะครับ
อืม
ก็มีโอกาสที่จะวิ่งเข้าไปทดสอบแนวต้านหรือจุดสูงถัดไป อาจจะมองกลมๆสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แถวนั้นละกัน แต่ณตอนนี้ก็อย่างที่คุยอีกครั้งหนึ่งก็ยังมองว่า หนึ่งห้าสองศูนย์ ยังผ่านได้ยากอยู่นะ แล้วก็แนวรับใกล้สุดเลยสำหรับในวันนี้เนี่ยฐานเดิม
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ มันต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแหละตั้งแต่ตอนที่คุณแสบบอกว่าแถวไหนมีความสำคัญก็ถ้ายังปิดไม่ต่ำกว่า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เนี่ยก็ยังน่าจะเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้นะ หนึ่งสี่เจ็ดห้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เป็นสองแนวรับใกล้ๆต้านสำคัญในภาพระยะสั้นอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ยังไม่ผ่านก็น่าจะเป็นการผันผวนอยู่ในกรอบนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จุดที่น่าจะเริ่มเห็นสัญญาณที่ดูดีขึ้นคือถ้าเริ่มไม่มีการถอยลงไปลึกทำโลใหม่เนี่ยโอกาสในการที่จะค่อยๆฟื้นกลับตัวขึ้นมาก็น่าจะมี แต่ยังเป็นการฟื้นกลับตัวในกรอบขาลงอยู่นะครับ ถ้ามองจากหนึ่งพันหกร้อย
อืม
กว่าๆลงมาถึงตอนนี้เนี่ย rebound สักครึ่งทางมันก็ขึ้นไปสักหนึ่งสี่ห้าศูนย์ หนึ่งสี่หกศูนย์ แถวๆนั้นได้อยู่ แต่ก็ยังเป็นการ rebound ที่ยังไม่ได้สร้าง high ใหม่กลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่ายอดที่ไกลกว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มันติดอยู่แถวๆ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ แถวนั้นนะครับ ก็อ่ะมองภาพใหญ่ตลาดยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางเป็นการแกว่งตัวลงอยู่นะครับ การ rebound ช่วงสั้น
ค่ะ
หลังจากที่ภาพพยายามยื้อแถว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาพักหนึ่งพอเป็นไปได้อยู่ แต่ยังคิดว่าการดีดตัวไม่น่าจะผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าเป็นตามนั้นก็เด้งขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆจนถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ก็อาจจะยังมองเหมือนกับกลยุทธ์หลายครั้งนะ ภาพยังไม่ชัดเจนก็ทีมลดพอร์ตไปบ้าง ย่อลงมาแนวรับก็จะมี หนึ่งสี่เก้าศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ดห้า อ่ะ สองคู่นี้ก็มองเป็นจังหวะสวิงลงมาย่อลงมาเป็นแนวรับเพิ่มนะกัน จุดไหนที่ไม่สวย ถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ แสดงว่าไอ้ขาลงมันยังไม่จบ น่าจะมีโอกาสซึมยาวครับ
อืม
แต่ดูตอนนี้ก็มีโอกาสมากขึ้นนะ อาจจะเป็นการ sideway แล้วดูว่าการตั้งฐานใน week หน้าหลายอย่างอาจจะเห็นชัดขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องการเมืองแล้วก็เรื่องของถ้ามองว่าจะมีคนมาชุมนุมประท้วงหรือเปล่าอาจจะต้องดูปริมาณแล้วก็ผลกระทบนะครับ ถ้ามันไม่แรงมากนัก อาจจะเห็นการค่อยๆฟอร์มตัว แล้วก็เริ่มมีการ rebound กลับของตลาด trigger สำคัญถ้าจะเป็นขาขึ้นควรจะผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ให้ได้ แต่ณตอนนี้เอาภาพใน
ค่ะ
week ข้างหน้าผมยังคิดว่ายังไม่น่าผ่านนะ ยังน่าจะเป็นการผันผวนอยู่ในกรอบที่คุยกัน
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นสองแนวรับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ ก็ภาพของตลาดมีประมาณนี้ครับผมครับ
ค่ะ อย่างนี้แนะนำยังไงดีคะพี่พี่เปรมสุขคะหรือว่ามีหุ้นตัวไหนที่แนะนำคะ
อ่าก็คงเป็นสองกลุ่มนะ คือถ้าเกิดว่าเชื่อว่าจะมีลุ้น rebound กลับขึ้นไปแถวนั้นแล้วหวังผลทางบวกเนี่ยไอ้ตัวกลุ่มที่ลงมาเยอะลงมาลึกนะครับก็อาจจะไปมองภาพในสไตล์พวกนั้นกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ถอยมาแรงอ่ะหลังจากนี้มันน่าจะคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับและอีกตัวหนึ่งก็เรื่องของกลุ่มพลังงานที่ผมเห็นมันค่อยๆดีดตัวกลับขึ้นมานะอาจจะไปมองมองในในตัวคู่
ค่ะ ค่ะ อืม
short พวกนั้นคงคงไม่อยากไปนั่งไปมองว่าอะไรนะกลุ่มทุนใหญ่อะไรพวกนั้นคือไอ้ตรงนั้นมันมันแต่ละคนมันตีความกันเองอะแต่ถ้าเราเห็นชัดๆโรงไฟฟ้าที่ถอยลงมาลึกอ่ะข่าวร้ายมันน่าจะเริ่มเริ่มจบไปนะครับคำว่าจบไปคือถึงจะมีลดค่าไฟจริงอาจจะไม่ได้แรงอะไรมากนักแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ราคาที่ลงมาลึกมันก็เริ่มมีสัญญาณที่พอมีโอกาสฟื้นกลับตัวขึ้นไปได้นะครับโชว์มาคุณแสบโชว์ตัวกราฟอยู่อ่ะถ้าดูตามภาพของตัวกราฟ Energy ก็พยายามนะถ้ามองแบบภาพ
อืม
basic เทคนิคก็ทำเป็น invert Head and Shoulder ให้เห็นนะครับ
ค่ะ
มีฐานจุดต่ำนะครับลงไปทำ low แถวสัก สี่สิบสอง บาทกว่าๆอะไรแถวนั้นนะครับมีไหลซ้ายไหลขวาแล้วก็วันสองวันนี้เริ่มผ่าน neckline สั้นๆขึ้นมาละก็อาจจะเป็นตัวเลือกนะครับแล้วก็ภาพที่ดูน่าสนใจ เอ็ม เอ ซี ดี มันเดินหน้าขึ้นมาต่อเนื่องตอนนี้มาเจาะเส้นศูนย์แล้วนะครับ
อืม
ก็อาจจะมีโอกาสถ้าใครมองว่าอ่ะการเมืองมันน่าจะมีโอกาสในการที่จะอ่าอ่าเรียกว่านะ พลิกขั้วได้หรือว่ามีโอกาสในการปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นได้ก็อาจจะเลือกตัวที่ลงมาลึกอย่างตัวกราฟก็ได้นะครับหรือถ้ามองอันอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกมันไม่น่าจะเกี่ยวกับตัวการเมืองอะไรมากนักตอนนี้เห็นราคาน้ำมันขยับขยับกลับขึ้นมางั้นวันนี้ผมขอเข้าเป็นสองตัวเลือกเลยแล้วกันเนาะตัวเลือกแรกเราเลือกตัวของสผแล้วกันนะครับก็ยังชอบภาพของราคาที่เป็นการค่อยๆไต่ระดับกลับขึ้นมาถือว่าสตรองกว่าตลาดอยู่นะครับถ้าดูสผนี่จะเห็นว่าไฮระยะสั้นของเขาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทเขาเบรกมาได้สองวันละเซ็ตยังไม่ได้ผ่านเลยแล้วก็ราคาน้ำมันยังดูเป็นใจอยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นนะครับก็อาจจะมองเป็นตัวเลือกก็ว่าไม่ว่าจะมีทิศทางการเมืองออกไปในทางไหนถ้าราคาน้ำมันยังมีทางในลักษณะเป็น
ค่ะ
sideway up เนี่ยก็ยังเป็นน่าจะเป็นการยกตัวขึ้นนะครับเป้าหมายสำคัญตัวแรกคง high เก่านะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทแถวนั้นแล้วก็ไกลกว่านั้นก็อยู่สักหนึ่งหกเก้าแล้วกันโซนในการเล่นเข้ารับก็อาจจะแบ่งส่วนหนึ่งนะครับเข้ารับเพราะวันนี้มันโดดขึ้นมาแล้วถ้าย่อลงมาก็รอรับเพิ่มได้อยู่นะครับเส้นห้าวันมันอยู่สักหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบหกแถวๆนั้นนะครับในกรณีผิดทางก็ใช้การหลุดหนึ่งห้าสองแล้วกันเป็นแนว cut loss ไปนะครับก็ตัวเลือกแรกเราเลือกสผนะเริ่มมีภาพกลับตัวระยะสั้นขึ้นมาก็ขาดแต่
ค่ะ
volume นิดหน่อยแต่โอกาสขึ้นไปแถวๆ high เก่าหนึ่งหกสามยังพอเป็นไปได้นะครับส่วนอีกตัวเลือกหนึ่งเมื่อวานนี้เห็นมีดีดตัวแรงขึ้นมาเหมือนกันนะครับทำแท่งเขียวนะครับเมื่อสักครู่นี้พูดตัวของกราฟผมดูตัวของตัวตัวของไทยคมแล้วกันนะครับไทยคมถอยลงมาแรงแล้วก็มีการดีดตัวกลับส่งสัญญาณเหมือนจะพลิกตัวขึ้นมาให้เราเห็นเหมือนกัน
อ่า
volume เพิ่มขึ้นมาสองวันแล้วนะครับพุธพฤหัสที่ผ่านมาวันนี้ยังนิ่งๆอยู่แต่ภาพของตัวราคาถ้ามองกันจริงๆเนี่ยเริ่มเบรกเส้นกดแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง choice แล้วกันที่อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มของพลังงานหรือโรงไฟฟ้าแต่ก็เริ่มมีสัญญาณการกลับตัวให้เห็นครับถอยลงมาต่อเนื่อง volume เริ่มเพิ่มขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้แตะเส้นศูนย์แล้วแล้วก็ก่อนที่จะแตะเส้นศูนย์เนี่ยตอนทำ low แถวๆสักสิบบาทบวกลบมันมี divergence เชิงบวกด้วยก็น่าจะเป็นทรงที่ดูน่าสนใจนะครับใครชอบเทคนิคก็สัญญาณการกลับตัวดูน่าสนใจอาจจะใช้การ trading เก็งกำไรหรือเล่นรอบพอได้นะครับ สิบสองจุดสอง แล้วก็ สิบสองจุดเจ็ด เป็นต้านด้านบนนะครับในกรณีเข้า trading แล้วยืนไม่อยู่ผิดทางอาจจะใช้ low ของเมื่อวานสักสิบเอ็ดบาทแถวๆนั้นเป็นแนว cut loss แล้วกันครับผมฮะ
ค่ะ
ก็เป็นสอง choice ตัวเลือกครับผมครับ
ไปต่อที่ทางบ้านนิดนึงค่ะ พี่เปรมสุขคะขอแนวรับแนวต้านสีนานาพรค่ะ
ครับ
เอส เอ็น เอ็น พี ค่ะ
ได้ครับ เอส เอ็น เอ็น พี ศรีนานาพรก็เทรนใหญ่ก่อนหน้านี้เคยเป็นขยับขาขึ้นนะครับ ภาพที่เริ่มดูอ่อนแอหรืออ่อนแรงก็ตอนที่ขึ้นไปสร้าง high ตรง ยี่สิบเจ็ดบาทจุดสองห้า เนี่ยทำ high สูงกว่าเดิมนิดหน่อยนะ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า แต่ภาพ เอ็ม เอ ซี ดี ดูขึ้นไม่ค่อยทัน ตอนนี้ก็เลยมองภาพเป็น sideway แกว่งออกโซนด้านข้าง ฐานระยะสั้นเริ่มพยายามตั้งฐานอยู่นะ ยี่สิบสอง บาทบวกลบแถวนั้นก็คงมอง range ประมาณนั้นแล้วกัน ราคาเริ่มย่อตัวลงมา ใครชอบศรีนานาพรก็ลงมาใกล้โซนแนวรับ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบสองบาทยี่สิบ อาจจะมองเป็นจังหวะซื้อลุ้น rebound กลับขึ้นไปนะครับ แนวต้านก็จะมี ยี่สิบสาม แล้วก็ประมาณ ยี่สิบสามบาทหกสิบ เป็นสองด่านแนวต้านข้างบนนะครับ ในกรณีที่เล่นลุ้น rebound ก็จำกัดความเสี่ยงไว้หน่อย ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบสอง ผมว่าทรงไม่ค่อยสวยนะ ถ้าดูตอนนี้ก็ลงมาใกล้แนวรับ
ค่ะ
อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไป แต่ภาพของเทรนใหญ่มันเหมือนกับเป็นการ sideway แกว่งออกข้าง คงไม่ใช่เป็นเทรนเดินหน้าขึ้นแรงๆนะครับ
อืม
ในตัวศรีนานาพรครับ
ค่ะตัวสุดท้ายขอโฮมโปรค่ะ
ได้ครับผมพาดูของ Home Pro กันบ้างก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของ retail ค้าปลีกเหมือนกันนะครับค้าวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งแต่ดูภาพของราคาทรงก่อนหน้านี้ทำท่าเหมือนจะดูสวยนะ
ค่ะ
พยายามทำแท่งเขียวขยับเดินหน้าสร้าง
อืม
high ระยะสั้นแต่ปรากฏว่าสอง week ที่ผ่านมาเป็นการซึมตัวลงนะครับวันนี้ตลาดพยายาม rebound กลับแต่ตัวของโฮมโปรกับย่อตัวลงมางั้นคำแนะนำหรือมุมมองก็คงมองเป็นเป็นเป็นในลักษณะสะสมแล้วกันนะครับคำว่าสะสมก็ฐานจุดต่ำเดิม สิบสามบาทสามสิบ สองครั้งที่แล้วลงไปตรงนั้นแล้วมีการ rebound กลับขึ้นมาก็ใครมองในลักษณะชอบตัวโฮมโปรก็อาจจะตั้งรับแถวโซนดังกล่าวนะครับทำไมถึงยังมองว่าพอตั้งรับได้ยังยังเห็นภาพ positive divergence อยู่นะแถวๆสัก สิบสามบาทสามสิบ
ค่ะ
ลงมาแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี มันพยายามยกขึ้นราคาล่าสุดก็ใกล้ฐานเดิม
อืม
เอ็ม เอ ซี ดี มันดูสูงกว่าอยู่ก็บริเวณดังกล่าวยังน่าจะทำหน้าที่เป็นแนวรับได้นะครับก็อาจจะมองถ้าย่อลงมา
ค่ะ
สิบสามจุดสามศูนย์ บวกลบแถวนั้นเป็นแนวในในการรอสะสมเพื่อลงทุนแล้วกันด่านแนวต้านตอนนี้แนวใกล้สุดเส้นกลางๆสักสิบวันแนวสิบวันก็อยู่สัก
ค่ะ
สิบสามจุดเจ็ด นะครับผ่านได้
อืม
อาจจะขึ้นไป test high ระยะสั้นลง สิบสี่จุดสอง ได้ก็ดูตอนนี้ก็ภาพยังเป็นซึมตัวลงแต่ยังคิดว่ามีลุ้นแถวๆโซนแนวรับ สิบสามจุดสองจุดสาม ยืนได้ยังพอมีโอกาส rebound กลับขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อทดสอบสองแนวต้านใกล้ๆที่เมื่อสักครู่นี้พูดไปครับคุณบีครับ
อืม ค่ะครบถ้วนค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เปรมสุขมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณ
สวัสดี
ได้ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ